เคยรู้สึกไหมคะว่าในองค์กรที่เราทำงานอยู่ ทุกคนพูดถึงคำว่านวัตกรรมกันตลอดเวลาเลย
เหมือนเป็นคำยอดฮิตเลยนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นมนต์วิเศษที่ถ้าท่องบ่อยๆ แล้วมันจะเกิดขึ้นเอง แต่ในความเป็นจริงหลายครั้งมันกลับเป็นแค่คำสวยๆ บนสไลด์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย
ผมว่าหลายคนน่าจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ
ค่ะ เราจะเห็นบางบริษัทพุ่งไปข้างหน้าด้วยไอเดียใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่อีกหลายที่ก็เหมือนยังติดอยู่ที่เดิม คำถามก็คือ อะไรคือเส้นแบ่งจริง ๆ ระหว่างสองกลุ่มนี้คะ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของปัญหานี้เลย ผ่านมุมมองของอาจารย์มนัสกวิญ ชางประยูร
อ๋อ ท่านเป็นนักกลยุทธ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งท่านให้มุมมองที่เฉียบคมไว้ว่า เส้นแบ่งที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีเงินทุนหนากว่า หรือมีเทคโนโลยีล้ำกว่า
เอาแล้วมันอยู่ที่อะไรล่ะคะ
มันอยู่ในสิ่งที่ใกล้ตัวกว่านั้นมากครับ นั่นก็คือวิธีที่ผู้นำใช้ในการสื่อสารและสร้างวัฒนธรรมในทีม
น่าสนใจมากค่ะ แปลว่ากุญแจสำคัญอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องแลบแพงๆ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่อยู่ในบทสนทนาประจำวัน การประชุม หรืออาจจะในอีเมลที่เราส่งกันทุกวันนี้เอง
ถูกต้องครับ
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ คือการถอดรหัสแนวคิดของอาจารย์มนัสกวินเลยนะคะ เราจะมาสำรวจ 3 เสาหลักที่ท่านบอกว่าเป็นหัวใจของการสร้างวัฒนธรรมนวัตกรรมที่จับต้องได้จริง
ครับผม และเราจะคุยกันด้วยว่าทำไมหลักการที่ฟังดูดีพวกนี้ถึงนำไปใช้จริงได้ยาก
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลย ที่อาจารย์มนัสกวินบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง นั่นก็คือการเรียนรู้หรือ learning
ครับ
แนวคิดหลักก็คือ นวัตกรรมจะไม่มีทางเกิด ถ้าคนในทีมยังกลัวความผิดพลาด ความกลัวนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนกำแพงล่องหนกันไอเดียดีๆ เอาไว้
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งที่อาจารย์มนัสกวินเน้นย้ำมาก ๆ ก็คือ การทลายกำแพงนี้ต้องเริ่มจากการสื่อสารของผู้นำ
การสื่อสารอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่การพูดในที่ประชุมใหญ่ปีละครั้งว่า เราสนับสนุนให้ทุกคนกล้าลองนะครับ
อืม อืม
แต่มันคือการส่งสัญญาณที่สม่ำเสมอ แล้วก็ จริงใจในทุกการกระทำว่าผิดได้ ทดลองได้และเรียนรู้ได้
อ๋อ
นี่คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยทางใจ หรือ psychological safety
พื้นที่ปลอดภัยทางใจ คำนี้ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติมันสร้างกันยังไงล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือความท้าทาย
เพราะนึกภาพผู้นำหลายคนที่ปากก็บอกว่า ไม่เป็นไรล้มเหลวได้ แต่พอมีคนทำพลาดจริง ๆ สีหน้า แววตา หรืออีเมลที่ตอบกลับไป มันสื่อไปอีกทางเลย
ใช่ครับ กลายเป็นว่าคำพูดกับการกระทำมันสวนทางกัน
แล้วอาจารย์มนัสกวินมีเครื่องมืออะไรที่จับต้องได้แนะนำไหมคะ
มีครับ ท่านเสนอแนวคิดที่เรียกว่า small experiment หรือการทดลองขนาดเล็ก
Small experiment.
ครับ แทนที่จะรอโปรเจกต์ใหญ่เพื่อลองอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันเสี่ยงสูงน่ากลัว ผู้นำควรส่งเสริมให้ทีมมองหาจุดเล็กๆ ในงานประจำวันที่ปรับปรุงได้ทุกวัน
เช่นอะไรได้บ้างคะ
เช่น สัปดาห์นี้ลองเปลี่ยนหัวข้ออีเมลที่ส่งหาลูกค้ากลุ่มนี้ดูไหม หรือลองจัดลำดับงานตอนเช้าด้วยวิธีใหม่ดูสัก 3 วัน อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
การทดลองแบบนี้มันความเสี่ยงต่ำมาก ถึงพลาดก็แทบไม่เสียหาย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการเรียนรู้ที่ต่อเนื่อง และที่สำคัญที่สุด มันคือการสร้างกล้ามเนื้อแห่งการทดลองให้กับทีม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับการเปลี่ยนการทดลองจากอีเวนต์ใหญ่ที่น่ากลัว ให้กลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลย
ใช่เลยครับ
แต่ก็มีคำถามนะคะว่าแนวทางนี้มันมีขีดจำกัดไหม สมมติว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ขึ้นล่ะคะ เช่น การเปลี่ยนกระบวนการทำงานหลักของแผนกเลย การทดลองเล็กๆ แบบนี้จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับอาจารย์ มนัสกวินมองว่า small experiment คือจุดเริ่มต้นในการสร้างนิสัย
อืม สร้างนิสัย
ครับ พอทีมคุ้นเคยกับการทดลองความเสี่ยงต่ำจนเป็นเรื่องปกติแล้ว พวกเขาก็จะเริ่มมองหาการทดลองที่ใหญ่ขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่จะทำด้วยวิธีคิดที่ต่างออกไป
ต่างออกไปยังไงคะ
คือแทนที่จะเปิดตัวโปรเจกต์ใหญ่ทีเดียวเลย พวกเขาจะมองหาวิธีซอยโปรเจกต์นั้นออกมาเป็นการทดลองย่อยๆ หลาย ๆ อัน เพื่อทดสอบสมมุติฐานทีละขั้น
อ๋อ ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะเลย
ใช่ครับ แต่จุดที่เป็นกับดักที่เจอบ่อยคือ ผู้นำอาจจะสนับสนุนแค่การทดลองที่สำเร็จ
จริงค่ะ
พอเจอการทดลองที่ล้มเหลว ก็อาจจะเผลอแสดงความผิดหวังออกมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งนั่นเป็นการส่งสัญญาณที่ทำลายพื้นที่ปลอดภัยที่อุตส่าห์สร้างมาทั้งหมดในครั้งเดียวเลย
เข้าใจเลยค่ะ พอทีมเริ่มมีกล้ามเนื้อแห่งการทดลองแล้ว เขาก็จะเริ่มกล้าคิดนอกกรอบมากขึ้น แต่มันน่าจะนำไปสู่ปัญหาใหม่นะคะ
ยังไงครับ
คือถ้าไอเดียของคนคนหนึ่งมันต้องอาศัยความร่วมมือจากอีกแผนกหนึ่งล่ะคะ ความกลัวมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปไหม จากที่เคยกลัวว่าจะทำพลาด กลายเป็นกลัวว่าจะไปก้าวก่ายงานคนอื่น
อืม น่าสนใจครับ
หรือกลัวว่าจะถูกมองว่าเสนอไอเดียข้ามสายงาน นี่อาจจะเป็นจุดที่นำเราไปสู่เสาหลักที่สองหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะนั่นคือเหตุผลที่เสาหลักแรกอยู่ได้ถ้าขาดเสาหลักที่ 2
ก็คือ
collaboration หรือการทำงานร่วมกันครับ อาจารย์มนัสกวินชี้ไว้อย่างชัดเจนเลยว่า นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่แทบไม่เคยเกิดจากคนคนเดียว
อืเกิดจากการผสมผสานมุมมอง
ถูกต้องครับ เหมือนเรื่องเล่าคลาสสิกของบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง ที่ทีมวิศวกรกับทีมดีไซเนอร์แทบจะประกาศสงครามกัน
เคยได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ดีไซเนอร์อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามไร้รอยต่อ แต่วิศวกรบอกว่าเป็นไปไม่ได้ในทางเทคนิค จนกระทั่งผู้นำสั่งให้ทั้งสองทีม สลับโต๊ะทำงานกัน1สัปดาห์
แล้วผลเป็นยังไงคะ
พอได้ไปเห็นข้อจำกัดและมุมมองของอีกฝ่าย ความขัดแย้งก็กลายเป็นการทำงานร่วมกันทันทีเลยครับ
เรื่องนี้น่าสนใจมาก แต่การจะทำแบบนั้นได้ ผู้นำต้องมีบทบาทสำคัญเลยนะคะ เพราะในความเป็นจริง หลายองค์กรมีกำแพงระหว่างแผนกที่สูงมาก
ใช่ครับ แต่ละทีมก็มี KPI ของตัวเอง
ที่บางครั้งก็ขัดแย้งกันด้วยซ้ำ แค่การบอกให้ทำงานร่วมกันเฉยๆ คงไม่พอ มันต้องมีการออกแบบอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และนี่คือจุดที่อาจารย์มนัสกวินกลับมาเน้นย้ำเรื่องบทบาทของผู้นำในการออกแบบวิธีสื่อสารอีกครั้ง
ออกแบบวิธีสื่อสาร
ครับ ไม่ใช่แค่จับคนมานั่งประชุมร่วมกันแล้วหวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิด แต่คือการสร้างกติกาและเป้าหมายร่วมที่ใหญ่กว่าเป้าหมายของแต่ละแผนก
อ๋อ ต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
ผู้นำต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่า เรือที่เรากำลังพายไป คือลำเดียวกันนะ และนี่คือจุดหมายที่เราจะไปให้ถึงด้วยกัน แล้วก็ส่งเสริมการทำงานแบบข้ามสายงาน หรือ cross functional collaboration ให้เป็นรูปธรรม
เช่น การตั้งโปรเจกต์พิเศษที่ดึงคนจากหลาย ๆ ฝ่ายมาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับ หรือแม้แต่จัดเวทีง่ายๆ ทุกเดือน ให้แต่ละทีมมาแชร์ว่า ปัญหาที่ท้าทายที่สุดตอนนี้คืออะไร และมีอะไรที่ทีมอื่นพอจะช่วยได้บ้าง
แต่ดิฉันก็ยังเห็นความท้าทายอยู่นะคะ การออกแบบการสื่อสารแบบนี้ อาจจะกลายเป็นการสร้างขั้นตอนใหม่ ๆ ที่ทำให้คนรู้สึกว่างานเยอะขึ้นหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้ครับ
เหมือนกับว่าแทนที่จะได้ทำงานกับต้องใช้เวลาไปกับการประชุมเพื่อทำงานร่วมกันมากขึ้น จะรักษาสมดุลตรงนี้ยังไงดีคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ กุญแจคือการทำให้มันเบาและเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้
เบาและเป็นธรรมชาติ
ครับ แทนที่จะเป็นการประชุมที่เป็นทางการ อาจจะเป็นแค่ Coffee Chat 15 นาทีทุกเช้าวันศุกร์ก็ได้
อ๋อ
สิ่งที่อาจารย์มนัสกวินพยายามจะสื่อก็คือ ผู้นำต้องทำลายไซโล หรือกำแพงกั้นระหว่างแผนก แล้วสร้างสะพานเชื่อมให้ข้อมูลกับไอเดียมันไหลเวียนหากันได้สะดวก
เพราะทางแก้ปัญหาของแผนกหนึ่งอาจจะอยู่ในมุมมองของอีกแผนกหนึ่ง
ใช่เลยครับ ที่ไม่เคยถูกถามถึงเลย กับดักที่ใหญ่ที่สุดคือ ผู้นำส่งเสริมให้ทำงานร่วมกัน แต่ระบบประเมินผลยังคงแยกตามแผนกเหมือนเดิม
อันนี้ปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ
สุดท้ายทุกคนก็จะกลับไปให้ความสำคัญกับเป้าหมายของตัวเองอยู่ดี การออกแบบจึงต้องมองให้ครบทั้งระบบครับ
พอเห็นภาพเลยค่ะ ว่าเมื่อเรามีทีมที่กล้าเรียนรู้ และมีระบบที่เอื้อให้ทำงานร่วมกันได้ดี ไอเดียดีๆ ก็จะเริ่มผุดขึ้นมาเยอะแยะเลย
ครับ
แต่แล้วยังไงต่อล่ะคะ ไอเดียดีแค่ไหน แต่ถ้าต้องผ่านขั้นตอนการอนุมัติที่ซับซ้อนเป็น10ชั้น หรือสุดท้ายไปติดอยู่ที่คนคนเดียวที่ไม่มีเวลาดูให้ มันก็คงจะฝ่อไปอยู่ดี
นั่นแหละครับ
ซึ่งนี่น่าจะพาเรามาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายพอดีเลย
ถูกต้องครับ สองเสาหลักแรกจะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง หากขาดเสาหลักที่ 3 นั่นคือ empowerment หรือการมอบอำนาจและความเป็นเจ้าของ
Empowerment
ครับ อาจารย์มนัสกวินชี้เรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเชื้อเพลิงของนวัตกรรม
เชื้อเพลิงเลยเหรอคะ
ครับ เพราะมันคือสิ่งที่เปลี่ยนจากความคิดให้กลายเป็นการกระทำ มันทำให้คนในทีมรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันคิดสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง
อืม
ไม่ใช่แค่เสนอไปแล้วก็เงียบหายไปในอากาศ
คำว่า มอบอำนาจ นี่เป็นอีกคำที่พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ
จริงครับ
ผู้นำหลายคนก็กังวลว่า ถ้าปล่อยมากเกินไป งานจะหลุดกรอบ หรือจะคุมคุณภาพไม่ได้ มันมีเส้นบางๆ คั่นอยู่ระหว่างการมอบอำนาจ กับการปล่อยปละละเลยหรือเปล่าคะ
เป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ และกุญแจสำคัญที่อาจารย์มนัสกวินชี้ให้เห็น คือการเปลี่ยนจุดโฟกัสของผู้นำจากการควบคุมวิธีการหรือ process
อ๋อ ไม่ได้คุมที่วิธีการ
ไปสู่การสื่อสารเป้าหมายหรือ outcome ให้ชัดเจนแทน
หมายความว่าแทนที่จะคอยบอกว่าต้องทำ1 2 3 4
ใช่ครับ ให้เปลี่ยนเป็นการอธิบายว่า นี่คือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญต่อองค์กรและลูกค้าของเรา
แล้วจากนั้นก็ให้อิสระกับทีม
ใช่ครับ ให้อิสระกับทีมในการหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น นี่คือการลดการควบคุมที่ไม่จำเป็น และเพิ่มความไว้วางใจ
อืม
และสิ่งที่น่าสนใจมากเมื่อมองในภาพใหญ่ก็คือ เมื่อผู้นำสามารถมอบอำนาจให้ทีมได้อย่างแท้จริง บทบาทของผู้นำเองก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ
เปลี่ยนไปแบบไหนคะ
พวกเขาจะไม่ได้สูญเสียการควบคุมไป แต่กำลังแลกการควบคุมระดับปฏิบัติการ กับอิทธิพลในระดับกลยุทธ์ที่สูงขึ้น
โห มุมมองนี้น่าสนใจมากค่ะ
ผู้นำจะเลิกวิ่งวุ่นกับการดับไฟเฉพาะหน้า แล้วหันไปใช้เวลาในการเป็นสถาปนิกที่ออกแบบอนาคตขององค์กรแทน
เพราะว่าทีมสามารถจัดการกับปัจจุบันได้ด้วยตัวเองแล้ว
ถูกต้องครับ
มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของผู้นำไปเลยนะคะ จากคนที่คอยสั่งการกลายเป็นคนที่คอยสนับสนุนและเคลียร์ทางให้ทีมวิ่งได้เร็วขึ้น แต่ก็ยังสงสัยนิดหน่อยค่ะว่า ในสถานการณ์ที่ทีมยังไม่มีประสบการณ์มากพอ การให้อิสระไปเลยอาจจะอันตรายได้
แน่นอนครับ การมอบอำนาจไม่ใช่สวิตช์เปิดปิด
อืม
แต่มันคือปุ่มหมุนที่ต้องปรับระดับให้พอดีกับความพร้อมของทีม อาจารย์มนัสกวินแนะนำว่าให้เริ่มจากการมอบหมายงานที่ใหญ่กว่าความสามารถปัจจุบันของทีมเล็กน้อย แต่ให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิด
เหมือนค่อยๆสอน ค่อยๆ ปล่อย
ใช่ครับ เหมือนการสอนเด็กขี่จักรยานที่ตอนแรกเราอาจจะยังจับท้ายไว้ แต่พอเขาเริ่มทรงตัวได้ เราก็ค่อยๆ ปล่อยมือ
แล้วกับดักสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรคะ
คือการมอบอำนาจลวงครับ คือการที่ผู้นำมอบหมายความรับผิดชอบไปให้ทีมทั้งหมด แต่กลับไม่ให้อำนาจในการตัดสินใจ หรือทรัพยากรที่จำเป็นไปด้วย
อ๋อ ให้งานแต่ไม่ให้เครื่องมือ
ใช่ครับ สุดท้ายทีมก็ทำอะไรไม่ได้ และความไว้วางใจก็พังทลายลง
พอฟังมาทั้งหมดทั้งการเรียนรู้การทำงานร่วมกันและการมอบอำนาจ ดูเหมือนว่ามันจะมีเส้นด้ายที่มองไม่เห็นร้อยเรียงทั้ง 3 เรื่องนี้เข้าไว้ด้วยกันอยู่นะคะ
ครับผม
ซึ่งก็คือการสื่อสารของผู้นำในรูปแบบต่างๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือแก่นแท้ของแนวคิดที่อาจารย์มนัสกวินนำเสนอ ซึ่งท่านเรียกว่าการสื่อสารอย่างมีพลังหรือ powerful communication
การสื่อสารอย่างมีพลัง
ครับ การสื่อสารไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริม แต่มันคือระบบปฏิบัติการของวัฒนธรรมองค์กรเลยทีเดียว
อือหือ
การสื่อสารที่ดีของผู้นำคือสิ่งที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนกล้าเรียนรู้ คือสิ่งที่ออกแบบโครงสร้างให้คนทำงานร่วมกันได้อย่างมีพลัง และคือสิ่งที่แสดงออกถึงความไว้วางใจเพื่อมอบอำนาจให้ทีมลงมือทำ
เป็นสิ่งที่เปลี่ยนองค์กรที่ทำได้แค่ตามทันการเปลี่ยนแปลง
ให้กลายเป็นองค์กรที่พร้อมจะสร้างการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาด้วยตัวเองครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ งั้นขอสรุปภาพรวมของ 3 เสาหลักนี้อีกครั้งในมุมมองที่ลึกขึ้นนะคะ
เชิญเลยครับ
เสาหลักที่ 1 การเรียนรู้คือการที่ผู้นำสื่อสารผ่านการกระทำเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้ทีมมองว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นข้อมูลที่มีค่า
ใช่ครับ
เสาหลักที่ 2 collaboration คือการที่ผู้นำออกแบบระบบการสื่อสารที่ทลายกำแพงระหว่างแผนก และสร้างเป้าหมายร่วมที่ใหญ่กว่า
เพื่อให้มุมมองที่หลากหลาย กลายเป็นพลังไม่ใช่ความขัดแย้ง
และเสาหลักที่ 3 empowerment คือการที่ผู้นำสื่อสารด้วยความไว้วางใจ เปลี่ยนจากการควบคุมวิธีการ ไปสู่การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และมอบอำนาจให้ทีมเป็นเจ้าของผลลัพธ์นั้นจริง
เป็นการสรุปที่ครบถ้วน และเห็นถึงความเชื่อมโยงได้ดีมากครับ และผมอยากจะปิดท้ายด้วยประโยคที่ทรงพลังมาก จากเนื้อหาของอาจารย์มนัสกวินที่ว่า
ๆ ค่ะ
เมื่อวัฒนธรรมช่วยผลักดันนวัตกรรม องค์กรไม่เพียงแค่ตามทันการเปลี่ยนแปลง แต่พร้อมที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง
คมมากเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้าย ให้ได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า
อืม
หากลองมองย้อนกลับไป ที่ทีมหรือองค์กรของเราในตอนนี้ เสาหลักต้นไหนใน 3 ต้นนี้ที่แข็งแรงที่สุด และเสาหลักต้นไหนที่เป็นโอกาสที่ใหญ่ที่สุด ที่ผู้นำจะสามารถเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ผ่านการปรับเปลี่ยนการสื่อสารเล็กๆ เพียงครั้งเดียว